ขวาน Doom Axe อัพขั้น แปด กับขวานตีบอส อันไหนแรงกว่ากัน และต่างกันมากน้อยขนาดไหน สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Ragnarok M Classic Werj Gaming Service บริการเติมเงินเกมมือถือ ไวปลอดภัย ราคาถูก อย่าง Ragnarok M Classic โปรโมชั่นแบบจัดเต็ม ราคาถูกถูก ยิ่งจัดเยอะยิ่งคุ้ม เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สายเปย์เขารู้กันต้อง Werj Gaming Service อย่าลืมมาติดตาม Facebook FANPAGE Werj Gaming Service เพื่อรับชมโปรโมชั่นดีๆ และแพ็กเกจต่างๆ มากมาย แบบ Fast Sale จะได้ของถูกมากกว่าปกติ และอย่าลืมมาติดตาม YouTube Werj Gaming เพื่อรับชมความสนุกที่เพื่อนๆ ไม่ควรพลาด มาเปมาจัดกันเยอะๆนะครับ ขวานตีบอสตอนนี้อยู่ที่บวก เก้า นะครับ ราคาตลาดอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้าน ส่วนขวาน Doom Axe บวก แปด ราคาอยู่ประมาณ สิบสี่ ล้าน ตอนนี้ราคาลงแล้วนะครับ เหลือแค่ สิบสาม ล้านเท่านั้น แต่สำหรับการอัปเกรดขั้น อันนี้ต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันจะมีวัตถุดิบหลายอย่าง โดยรวมแล้วก็หลาย M เหมือนกันนะครับ กว่าที่เราจะอัพมาถึงขั้น เจ็ด ซึ่งในกรณีที่เราจะอัพเป็นอาวุธเทพให้เป็น Doom Axe ดาวอาจจะต้องเตรียมเงินเพิ่มมากขึ้นอีกเยอะมากๆ ยี่สิบ กว่าล้าน ฉะนั้นเดี๋ยวให้ดูแบบขั้น แปด ธรรมดาก่อน ในส่วนของคุณสมบัติในการอัปเกรดเลเวล ถ้าขั้นหนึ่งเนี่ยจะบวกพลังโจมตีให้ ยี่สิบสี่ Strength สอง ส่วนขั้น สอง ก็จะบวกโจมตี ยี่สิบสี่ Strength สาม ส่วนขั้น สาม ในทุกๆระดับของ skill Skin Tempering จะบวก damage ธาตุไฟ สองเปอร์เซ็นต์เขาก็จะเป็น skill ตรงนี้นะครับ ถ้าเราอัพขั้น สิบ อย่างน้อยก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว และก็ยังมี Attack อีก ยี่สิบสี่ ส่วนถ้าขั้น สี่ นะครับ เมื่อค่า Strength ถึง แปดสิบห้า จะได้ เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์และพลังโจมตีอีก ยี่สิบสี่ ส่วนถ้าขั้น ห้า จะได้ เอ ที เค เจ็ดสิบ ขั้น หก จะได้ เอ ที เค เจ็ดสิบ และขั้น เจ็ด เมื่อ Strength นะครับถึง สองร้อยสี่สิบ Attack จะบวก สามเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค จะบวก หกสิบ และขั้น แปด เขาก็จะบวกโจมตีกายภาพหรือ เอ ที เค นั่นแหละ เจ็ดสิบสี่ ด้วยกันนะครับ และนอกเหนือไปกว่านั้นทำให้ damage ของ skill Arm Cannon บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกๆการที่เราตีบวกก็จะบวกอีก สองเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ส่วนถ้าเราบวกถึง สิบห้า ได้โจมตีกายภาพก็จะบวกอีก สี่เปอร์เซ็นต์ skill damage ของ Arm Cannon ก็จะบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ฉะนั้นเอาจริงแล้วขั้น เจ็ด ก็สามารถใช้ได้แล้ว เพราะแค่นี้ก็จะบวกพลังโจมตีให้แบบเยอะมากๆ แล้วก็ เอ ที เค ตั้งต้นจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง แต่ถ้าเป็นในส่วนของขวานตีบอส เอ ที เค ตั้งต้นจะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วก็จะมีบวก Strength Dex หก max เลือด หนึ่งพัน damage ต่อ เอ็ม วี พี และ mini boss บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ต่อ monster ขนาดกลาง สิบเปอร์เซ็นต์และทุกๆการ refine หรือตีบวกจะได้เจาะเกราะเพิ่มขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์อย่างอันนี้บวก เก้า ก็จะบวกเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ ถึงแม้ว่าขวานตีบอสเขาจะบวก เอ ที เค ตั้งต้นสูง แต่ถ้าเป็น Doom Axe หลังจากที่เราอัปเกรดมาดูค่า status ยืนเมือง ตอนที่ยังไม่ได้กดอาหารกันแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น เอ ที เค ของ Doom Axe นะจะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า นะครับ แต่ว่าถ้าผมใส่ขวานตีบอสอ่ะแล้วก็มาดูค่า status เอ ที เค จะเหลือแค่ สามพันเก้า ก้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ในเรื่องเจาะเกราะผมทำร้อยมาทั้งสองอาวุธเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ค่าเจาะเกราะของขวานตีบอสอาจจะเกินไปสักเล็กน้อย แต่ถ้าเป็น Doom Axe ปุ๊บมันก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบพอดิบพอดีนี่นั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองทดสอบในการทำ damage กับหุ่นฟางกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไง โดยหุ่นฟางที่เราจะตีก็จะเป็นบอสเลยแล้วกันนะครับ monster ทรงพลังเป็นตัวนี้นะครับปึ๊บอ่าเราก็เอาเข้ามา จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะลองทดสอบเป็นขวานตีบอสก่อน ผมก็จะทำการสลับสับเปลี่ยนสายนะ เพราะว่าผมทำสมุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนแค่อาวุธนี่เลย rune เหมือนกัน เปลี่ยนแค่อาวุธเพราะจะได้ไม่ต้องถอดสลับสับเปลี่ยนการ์ด แต่เอาจริงนะ แค่ดูแค่ตรงนี้พลังโจมตีเนี่ยต่างกันเยอะมาก ขวานตีบอสหายไปค่อนข้างหลายร้อย ก็มาทำการเปิด buff ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เปิด buff แล้วผมก็จะใช้นี่เลย Overtouch Max นะครับ คราวนี้มาดูพลังโจมตีนะครับ หลังจากที่เราเปิด buff เรียบร้อย จะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย แล้วก็ Damage Increase นะครับ ก็จะอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าอาวุธจะมีออฟแมวด้วยเหมือนกันนะครับ ลองแบบสุดเลยนะกันเนาะ อ่ะ กดทัดไฟไปนิดนึง ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับ เปิด buff แล้วก็กดธาตุไฟ แต่ไม่ได้กินอาหารตีใกล้ แล้วก็ไม่ได้กินอาหารตีบอสนะครับ นี่เลย อันนี้ก็คือความแรงนะครับ ของอาวุธอันนี้ มีออฟแมวเป็น damage increase นะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบขวาน Doom Axe นะครับ ผมก็จะเปลี่ยน build นะครับ ไปอันนี้ปึ๊บ การ์ดใส่เหมือนกันนะครับ ของทุกอย่างเหมือนกัน แต่เราก็เปิด buff Overtouch ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับลองดู ความแรงเห็นไหม ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งล้านสี่มันจะแรงแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราเอาแมวออกก่อนนะครับ เพื่อให้เห็นตัวเลขแบบชัวร์ๆเนี่ยครับหนึ่งล้านสี่อันนี้เป็นขวาน Doom Axe ขั้นแปด เห็นไหม แรงขึ้นมาถึงเกือบห้าแสนนะครับ สี่แสนกว่าตีว่าห้าแสนแล้วกันนะครับ เพราะมันมีห้อยท้ายหน่อยนึง คราวนี้เดี๋ยวเรากดสลับไปใหม่ เป็นขวานอีกอันนึงนะครับปึ๊บ แล้วก็เปิด buff Overtouch Max เก็บ stack ในการยิง ดูความแรงนะครับ ห้า stack นี่อยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น นะครับ แต่ขวานตีบอสเจาะเกราะเยอะมากกว่านะครับ Doom Axe ผมมีออฟแมวเป็นเจาะเกราะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็เลยถึง หนึ่งร้อย นะครับ งั้นก็จะขาดหน่อย สลับไป Doom Axe ต่อ ชึบ เปิด buff ก่อนนะครับ Overtouch Max แรงกว่าอย่างเห็นได้ชัด เป็นปกติอยู่แล้ว ดูรายละเอียดเนื้อในหน่อยแล้วกันนะครับ damage คิด หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เจาะเกราะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีเป๊ะ แต่พลังโจมตีของ Doom Axe หลังจากที่เราเปิด buff แล้วจะอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่อัปเกรดขั้นของ Doom Axe อะมันได้เปอร์เซ็นต์จากตรงนี้บวกให้เยอะแบบมากๆนะครับ เราก็จัดอาหารตีบอสกันสักหน่อยนึง แล้วก็กินอาหาร strength ด้วย แล้วก็ dex ด้วยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวลองความแรงใหม่ เปิด buff ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปตี ชุบ นี่เลยครับ ก็อยู่ที่ สอง ล้านนะครับ หนึ่ง ดอก สอง ล้าน ในการตี monster แบบทรงพลังแบบนี้ อันนี้เป็นขวาน Doom Axe อ่ะเดี๋ยวเราสลับสับเปลี่ยนไปบิวขวานเจาะเกราะ ขวานเจาะเกราะ เปิด buff Overtouch Max นะครับ สูงสุดจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ห้า stack อยู่ที่หนึ่งล้านสอง หายไปตกตกเจ็ดแสนกว่า เกือบแปดแสน ความแรงต่างกันแบบเยอะมากๆ ฉะนั้นโดยพื้นฐานถ้าเพื่อนๆอัปเกรด Doom Axe อัพขั้นได้ ต่อให้ไม่บวกก็จะบวกพลังโจมตีให้เยอะอยู่แล้ว ฉะนั้นเราสามารถทำขวาน Doom Axe อัปเกรดขั้นมาใช้ได้เลย แต่ถ้าเป็นส่วนของขวานล่าบอส ในกรณีที่เราต้องการเจาะเกราะ อันนี้จะทำค่อนข้างง่าย และพื้นฐานราคาของเขาไม่ได้สูงนะครับ อยู่ที่ สอง ล้านตั้งต้นของอาวุธนะ ถ้าแบบไม่บวก บวกสี่ก็เอามาใช้ได้แล้ว บวกห้าก็ดีขึ้น ยิ่งบวกเยอะ การที่เราขาดเจาะเกราะ อันนี้มาทดแทนได้ แต่ในอนาคตถ้าเราอยากจะไปสุดทาง หรือเพิ่มความแรงของสายพ่อค้าให้มากขึ้น สายหมัดหรือสาย arm cannon ไปใช้ Doom Axe จะดีมากกว่านะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบการตีบอสให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง อืมโดนไปเลยครับหมัดเดียว คือต้องเก็บ stack ก่อนนะ ความแรงถึงจะสูงมากขึ้นนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะตีตัวอื่นก่อนนะครับ ตีกอบบินนะครับ ตีไปชึงโอเค คราวนี้เราก็ตี เอาหล่นไปแล้ว ไม่ทันได้ดูด้วย สำหรับใน part นี้ก็มาลองทดสอบให้เพื่อนๆดูประมาณนี้ ความต่างของ สอง อาวุธ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชม